สวัสดีนะคะทุกคน ป้าโอ๊ตนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ที่ไม่รู้จักป้าโอ๊ตไม่เคยมานะคะป้าอยู่ที่อเมริกานะคะ เล่าถึงสิ่งที่ตัวเองคิด <laughs> ป้ายังไม่ได้ไปฟังอะไรของใครนะ แต่เมื่อกี้นี้ search ดูนะคะ หัวข้อที่จะพูดคือเห็นแก่ตัวกับรักตัวเอง โอ๊ตเข้าไป search ดู เฮ้ย มันมีคนพูดอยู่เยอะเหมือนกัน แต่โอ๊ตยังไม่ได้ฟังนะเห็นแก่ตัวกับรักตัวเองโอ๊ตนึกขึ้นมามันใกล้กันมากเลยนะ เห็นแก่ตัวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่เราทำเพื่อตัวเอง แล้วรักตัวเองก็คือเราทำให้ตัวเองมีความสุข การรักตัวเองต้องทำให้มีความสุข ไม่ใช่ทำให้ทุกข์ ถูกไหมคะ เห็นแก่ตัวกับรักตัวเองเนี่ยนะป้าโอ๊ตมั่นใจนะ ความเป็นมนุษย์เนี่ยไอสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นป้าโอ๊ตสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องอะนะ เอาเป็นความเป็นมนุษย์เนี่ยเพราะว่าสื่อสารภาษามนุษย์รู้เรื่อง ที่รู้เรื่องก็มีแค่2ภาษาคือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ภาษาอื่นป้าโอ๊ตสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่อง เมื่อเราเป็นมนุษย์เราสามารถที่จะเห็นแล้วก็เราสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินได้ว่าสิ่งที่เขาทำน่ะมันคืออะไร มันคือเห็นแก่ตัวหรือรักตัวเอง ขอยกมือหนึ่งคนเลยคนแรกทุกๆคนน่ะแต่คุณจะยกมือด้วยไหมว่าคุณมีทั้งความเห็นแก่ตัวและก็ความรักตัวเองอยู่ในตัวเอง แน่นอนโบ๊ทยกมือโบ๊ทก็เป็นมนุษย์ โบ๊ทเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีหมดนะคะ มาวิเคราะห์ดูซิว่าเห็นแก่ตัวกับรักตัวเองมันเป็นยังไงมันต่างกันมันเหมือนกันเฉียดฉิวแค่ไหน <laughs> เอารักตัวเองก่อน รักตัวเองเนี่ยก็คือต้องทำให้ตัวเองมีความสุขดูแลตัวเองก็คือภาษาอังกฤษเขาเรียก take care ใช่ไหม take care myself รักตัวเองก็คือดูแลตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุข อะไรที่ทำแล้วทุกข์นั่น มันจะกลายเป็นว่า ฉันก็รักตัวเองแต่ฉันทำให้ตัวเองมีความทุกข์แสดงว่าตัวเองรักตัวเองน้อยลงหรือเปล่า <laughs> ที่ได้ยินเรื่อยๆก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าตัวเองอกหักแฟนทอดทิ้งแฟนไม่รักแล้วไปทำร้ายตัวเองอาจจะ คิดฆ่าตัวตายบ้างละกรีดแขนตัวเองบ้างละใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะ <laughs> หรือไปดื่มเหล้า ทำทุกสิ่งอย่างให้ตัวเองเป็นทุกข์ปวดหัวเจ็บตัวทุกอย่างอะที่มันทำให้ตัวเองเกิดสิ่งไม่ดีขึ้นแบบนั้นเนี่ยคนโดยส่วนใหญ่จะมองว่าคนคนนั้นไม่ได้รักตัวเองเพราะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ทำให้ตัวเองเจ็บทำให้ตัวเองดูแย่หรือไม่ดีจริงๆไม่ใช่แค่ดูคือมันแย่จริงๆทุกสิ่งอย่างนั่นคือเราไม่ได้รักตัวเองแล้วถ้าเรารักตัวเองเราต้องทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้ตัวเองมีชีวิตที่เบิกบานแจ่มใส ทำให้ตัวเองไม่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตหรือมีงานมีเงินไม่เกี่ยวนะทำให้ตัวเองสุขใจสุขกายสบายทั้งภายนอกภายในทั้งจิตและความคิดและวิญญาณ <laughs> อันนี้คือรักตัวเองนะแล้วเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวเนี่ยป้าโอ๊ตคิดไปแล้วนะมันก็เข้าข่ายรักตัวเองปะเพราะว่าเราทำให้ตัวเองก็ต้องรักตัวเองใช่ไหมแต่มันกลายเป็นการเห็นแก่ตัวเมื่อ สิ่งที่ทำมีผลกับคนอื่นเช่น <laughs> อย่าเพิ่งบอกว่าเช่นอะไรบอกก่อนว่าเห็นแก่ตัวเนี่ยนะเกิดขึ้นเนื่องจากสังคมคนส่วนใหญ่คนกลุ่มใหญ่มองและตัดสินโป๊ขอใช้คำว่าตัดสินนะโป๊ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรตัดสินหรือสรุปว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันเป็นการเห็นแก่ตัวไงทั้งที่ตัวเองอ่ะพิจารณาดีแล้วเห็นแล้วเห็นชอบเห็นควรแล้วว่าสิ่งที่ทำไม่ใช่เห็นแก่ตัวคุณก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้า คุณมั่นใจว่าไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะคุณต้องไม่เข้าข้างตัวเองนะเราต้องไม่เข้าข้างตัวเองต้องมั่นใจว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้ทำเพราะเราเห็นแก่ตัวเองเห็นแก่ความสุขสบายเฉพาะตัวเองหรือผลประโยชน์ตัวเองฝ่ายเดียวแต่ที่ทำเนี่ยเป็นผลประโยชน์กับคนอื่นๆกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มองว่าสิ่งที่คุณทำมันคือการเห็นแก่ตัวอันนั้นเราควบคุมไม่ได้แต่ถ้าคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มนั้นกลายเป็นคนกลุ่มใหญ่ขึ้นมาคุณก็ต้องพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยหรือว่าสิ่งที่ทำมันเป็นการเห็นแก่ตัวจริงๆยกตัวอย่างเช่นป้าโอ๊ตนึกมาถึงกรณีที่ว่าถ้ามันเป็นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่เอาถึงแก่ชีวิตก็ได้ไม่เอาเดี๋ยวเอาถึงแก่ชีวิตมันจะ รุนแรงเกินไปเอาสมมุติโอ๊ตก็ไม่มีลูกนะแต่ว่าสมมุติว่ามีแม่แม่พาลูกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ แล้ว ลูก ทุกคนเลย นั่งเล่นสมมติเล่นชิงช้าม้าหมุนอะไรด้วยกัน แล้วตกคุณก็วิ่งไปทุกคนก็วิ่งไปคุณแม่น่าจะตอบคำถามได้ดีนะเป็นโบ๊ทก็ตอบได้ถ้าเป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานเป็นหลานมันไม่มีลูก คุณจะวิ่งไปจับใครก่อน คุณก็ต้องจับคนของคุณก่อนถูกไหมถ้า มันมีเหตุ ร้ายหรือมีอันที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับ คนอื่นเด็กอื่นๆแล้วคุณไม่ได้ช่วยเด็กคนอื่นๆแต่คุณช่วยเด็กของคุณก่อนลูกของคุณกับหลานของคุณก่อน แล้วจะมีคนคนหนึ่งที่เขาเป็น เกี่ยวข้องกับเด็กคนนั้นเป็นสิ่งแรกถ้าเขามีความคิดทางลบเขาก็จะเคืองคุณแล้วเขาก็จะพูดว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวเนี่ยมันก็เป็นเหตุหนึ่งให้เราคิดคนส่วนใหญ่ถ้าเขามองเขาคิดแล้วว่าคุณไม่ใช่ ก็คือไม่ใช่มันก็จะมีประเด็นที่โค้ชจดเอาไว้นะคนเราจะทำอ่ะมันก็จะมีแบบว่าทำเพื่อความอยู่รอดหรือเปล่าใช่ปะที่เกิดกับความเห็นแก่ตัวขึ้นมา เห็นแก่ตัวเพื่อความอยู่รอดหรือคุณแค่แบบฉันจะเลือกทำ เฉพาะสิ่งที่มันดีสำหรับฉันมันจะกระทบกับใครฉันไม่สนอันนี้คือการเห็นแก่ตัวเต็มๆเลยนะ แล้วก็การที่ตัวเองเนี่ยไป ช่วยพวกเดียวก่อน แล้วโดยก็ไม่สนใจคนอื่นแล้วหยุดแค่นั้น อันนี้ก็คือเห็นแก่ตัวนะ อันนี้คือที่ป้าโอ๊ตคิดมาว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แหละ การรักตัวเองเนี่ยนะ เรารักตัวเองก็ดี แต่ ถ้าคุณรักตัวเองแล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่เห็นแก่ตัว คุณก็ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้คนนั้นช่วยช่วยช่วยจนตัวเองป่วย แบบนี้ก็ไม่ดีอีก เพราะว่ามันกลายเป็นว่า คุณไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัว แต่คุณไม่ได้รักตัวเอง เท่าที่คุณควรจะรัก <laughs> นึกไปถึงอาสาสมัครในหนังในละคร คุณหมออาสาสมัคร ช่วยเหลือตัวเองข้าวปลาไม่กินสุดท้ายคุณหมอเป็นลม อย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีนะ ใช่ไหม <laughs> เราก็ต้องดู และทำให้มันพอเหมาะพอควร สมเหตุสมผลตามความเหมาะสม พอเราทำอะไรแล้วเนี่ยนะ ตัวเราถ้าเราเป็นคนดีโปรดมอง หรือก็เป็นคนดีคุณไม่ใช่คนเลว คุณคิดไม่ได้มันก็ไม่รู้อะว่าสิ่งที่ฉันทำมันเห็นแก่ตัวหรือเปล่า จนกระทั่งมีคนเขามาพูดให้ฟังหรือไปได้ยินได้ฟังคนเขาพูดมาว่า ตัวเองอะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว นั่นแหละตัวเองถึงจะรู้ หลายๆคนเห็นแก่ตัวจริงๆก็จะเข้าข้างตัวเองว่าทำไมอะก็ฉันสิ่งที่ฉันทำฉันทำเพราะฉันรักตัวเองอะฉันก็เลยทำไงนั่นแปลว่าฉันเห็นแก่ตัวได้ยังไง อย่างเงี้ยมันก็มีอีกอะ <laughs> ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณทำ คุณมั่นใจ ว่าสิ่งที่ทำเนี่ย คุณไม่ได้เห็นแก่ตัว สิ่งที่มันสุดวิสัยอ่ะ มันก็ต้องทำแล้วคนอื่นๆเขาจะตัดสินว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวไป คุณก็ต้อง ยอมรับว่า ใช่ก็ใช่ แต่ถ้าเกิดฉันไม่ทำสิ่งนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดความเดือดร้อนกับตัวเองและคนส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นฉันต้องทำสิ่งนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มันกระทบกับคนส่วนใหญ่ ตัวเองอาจจะไม่ได้นึกถึงตัวเองก็ได้ แต่ในเมื่อคนกลุ่มน้อยมามองว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเพื่อจะช่วยคนกลุ่มใหญ่ เป็นการเห็นแก่ตัว คุณก็ นิ่งๆไปเหอะ ไม่ต้องเอามาเก็บมาคิด ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งดีจริงๆ เป็นสิ่งที่ทำเพื่อส่วนรวมจริงๆอ่ะ มันมีแค่คนส่วนน้อยที่มามองว่าคุณทำตรงนั้นแล้วมันเห็นแก่ตัว เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์กับเขามั้ง เขาก็เลยมองว่าคุณเห็นแก่ตัว แต่จริงๆแล้วมันคือมีผลประโยชน์กับคนกลุ่มใหญ่ อย่างเงี้ยนะคะ เห็นแก่ตัวหรือรักตัวเอง พิจารณาดูในการกระทำของตัวเองนะ และการรักตัวเองอะนะ คุณก็ต้องรักตัวเองจริงๆนะ รักตัวเอง ทำสิ่งดีๆให้ตัวเอง กินแต่ของดีๆ ทำตัวเองให้ดูดี ทุกสิ่งอย่าง <laughs> หลายๆครั้งเนี่ย เราก็ทำเพื่อคนอื่น คนอื่นอีกก็มองว่าทำไมทำให้แต่คนอื่นไม่ได้ทำให้ตัวเองบ้าง ไม่เห็นแก่ตัวเลยหรอโป๊ดเคยนะ เคยเป็นว่าอ๋อที่ทำเนี่ยก็คือทำให้ตัวเองแหละ เพราะว่าเพื่อทำให้คนอื่นแล้วตัวเองมีความสุข นี่ไง <laughs> ฟังไปฟังมาแล้วพอจะรู้นะว่าโป๊ดจะสื่ออะไรนะก็อย่างนี้แหละ เห็นตัวเองกับรักตัวเอง จบแล้วเนี่ยก็จะไปฟังคนอื่นที่คนอื่นก็พูดเป็นว่ายังไงบ้างโป๊ดไม่ได้พูดเป็นแบบเกี่ยวกับวิชาการหรือให้กำลังใจหรืออะไรนะโป๊ดก็มาพูดจากตัวเองในความคิดตัวเองเออว่ะเห็นแก่ตัวกับรักตัวเอง มันใกล้กันมากเลยนะ แล้วคุณล่ะคะ คุณมีอะไรที่คุณทำแล้วแทนที่จะเป็นสิ่งดีกลายเป็นเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย มีไหมหลายๆอย่างที่โบ๊ททำโบ๊ทยอมทำให้ตัวเองเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะ มันจะทำให้ป้าโอ๊ตห่างไกลความวุ่นวาย คือการเห็นตัวเองบางอย่างเนี่ยที่ทำเนี่ยไม่ได้กระทบกับคนอื่นเลยนะ มีคนเขามาบอกว่าเป็นการเห็นแก่ตัว เพราะคุณไม่ยื่นมือไปช่วย เห็นแก่ตัวนี่หว่า สิ่งนั้นเนี่ย ถ้าเราทำขึ้นมา ผลที่กระทบคือมันทำให้ชีวิตเราไม่สงบ มันไม่ได้กระทบกับใครเลยไง เราก็เลยเลือกว่าฉันยอมเป็นคนเห็นแก่ตัวในสายตาแค่คนคนเดียวหรือกลุ่มน้อย แต่คนกลุ่มใหญ่เขาไม่ได้มองว่าเราเป็นการเห็นแก่ตัวไง มันเกิดขึ้นได้ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะแล้วถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราพูดไปเป็นข้อคิดสะกิดต่อมที่ให้คุณได้คิดอะไรไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้บ้างผมก็ดีใจเด้อ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขกับทุกวันและสิ่งที่คุณทำนะคะ